หุ้นโตช้าแปลว่าอะไร แน่นอนครับหุ้นโตช้าอาจจะหมายถึงหุ้นที่ดี หรือหุ้นที่ไม่ดีก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหุ้นที่เราไปลงทุนนั้น โตไม่ทันชาวบ้านชาวเมืองเขา ก็ไม่ต่างอะไรครับ กับการนำเงินนั้นไปฝากไว้กับธนาคาร แล้วก็มองดูผลตอบแทนของหุ้นอื่นๆนั้น ที่เติบโตแซงหน้าเราไปอย่างตาละห้อย นักลงทุนบางคนเขาอธิบายไว้ว่าหุ้นโตช้าเนี่ยก็คือหุ้นที่มีการเติบโตเร็วกว่า GDP เล็กน้อยเท่านั้นครับ ซึ่งก็จะเริ่มจากบริษัทที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานครับ เริ่มที่จะหมดแรงแล้ว เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นหน่อยเหมือนกับสนามแข่งขันการวิ่งครับ นักกีฬาแต่ละคนนั้นออกสตาร์ทด้วยความเร็วครับ หลังจากนั้นพอไปถึงกลางทาง โอ้โห ด้วยอายุอานามสังขารร่างกายไม่ไหวครับ เหน็ดเหนื่อย อ่อนแรง เมื่อยล้า สุดท้ายนะครับก็เลยทำให้คู่แข่งเนี่ยวิ่งแซงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วก็ชนะไปอย่างขาดลอยนั่นเองครับ ทีนี้มาดูกันบ้างครับ ในบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้ว หุ้นที่เห็นได้ชัดเป็นหุ้นที่อาจจะโตช้า ค่อยๆก้าวไปอย่างมั่นคงหรือเปล่าไม่มั่นใจเนี่ยนะครับ ดูครับอย่างกลุ่มนี้ ประปาแล้วก็ไฟฟ้านั่นเองครับ เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยจะมีโอกาสเห็นน้อยมากๆเลยนะครับ ที่หุ้นกลุ่มนี้เองจะมีการคิดราคาต่อหน่วยเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ต่อปี โอ้โห ใครจะไปคิดครับว่าจะได้เห็น แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าก็ชอบหุ้นกลุ่มนี้อ่ะมันมั่นคงดีใจเย็นๆครับ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งมุมมองเท่านั้น ซึ่งก็ไปสอดคล้องกันกับมุมมองนักลงทุนระดับโลกอย่างปีเตอร์ลินช์อีกด้วยนะครับ ซึ่งทางเฮลินช์แกนะครับบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับว่าหุ้นโตช้าเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับธุรกิจที่ใกล้จะถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ รวมไปถึงธุรกิจที่เก่าแก่อยู่มานมนานกาเลแล้วนะครับ ซึ่งหุ้นเหล่านี้เองเนี่ยเป็นหุ้นที่เคยในอดีตนั้น เติบโตเร็วมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาหลังๆเนี่ยก็เริ่มจะหมดแรงไปไม่ไหวก็โตช้าลงช้าลงช้าลง เห็นไหมครับว่าคอนเซปที่เฮียลินช์แกพูดเอาไว้เนี่ยคล้ายกันเลยนะครับกับตัวอย่างที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยคิงได้นำมาเล่าแล้วก็บอกต่อให้มือใหม่ได้ทราบกันครับ แต่ว่าใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งตกอกตกใจไป เพราะว่าหุ้นโตช้าเหล่านี้เฮียลินช์แกไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าโตช้าจะเท่ากับเจ๊ง เพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะลงทุนเนี่ยก็ยังลงทุนได้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดไปลงทุนในหุ้นโตช้าเหล่านี้เองเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เห็นราคาเนี่ยไม่ค่อยจะขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายไปได้ไกลสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคาดหวังกับ growth ที่เกิดขึ้นกับบริษัทเนี่ยก็คงจะคาดหวังได้ยากหน่อยละครับ เฮียว่าอะไรนะครับ อ๋อเฮียเขาบอกอย่างนี้ครับมือใหม่บอกว่าถ้าเกิดว่าบริษัทนั้นมีการจ่ายปันผลสูง และจ่ายสม่ำเสมอเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเข้าข่ายเป็นหุ้นโตช้าแล้วนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับเอาเป็นว่าเฮียลินช์แกบอกอย่างนี้ครับถ้าหากว่าหุ้นนั้นบริษัทนั้นเติบโตเฉลี่ยแล้วประมาณ 2-4% ต่อปีเนี่ยแกบอกว่าผมหรือว่าไอเนี่ยจะหลีกเลี่ยงไม่ลงทุนโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าลงทุนไปแบบนี้ก็ไม่ได้ผลไม่ได้อะไรที่มันเป็นกอบเป็นกำไม่ได้เกิดความงอกเงยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของตัวเองในการไปลงทุนอย่างเงี้ยเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับมือใหม่